สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวเนาะขึ้นฟีดยอดนิยมบนแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment กันนะคะ ก็เป็นข่าวของวันที่ 16 ตุลาคมปี 2025 ค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงของวันชาติจีนนะคะ ซึ่งเขามีวันหยุดบางคนได้หยุดถึง 3 สัปดาห์นะคะ บางคนอย่างน้อยๆก็อย่างน้อย 1 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์ด้วยกันในเดือนตุลาคมค่ะ ก็มีสรุปผลงานภาพยนตร์และก็ละครในช่วงวันหยุดวันชาติจีนนะคะ มันมีความคึกคักหรือเงียบสนิทเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็บล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวนี้นะคะ คือ 10 O'Clock Movie นั่นเองจาก Entertainment Hard Candy ค่ะ ก็เขาเริ่มต้นเนื้อความเนาะเขาบอกว่าเราก็คือพวกเหล่าบล็อกเกอร์ของจีนนะคะ คาดว่าวันหยุดวันชาตินั้นจะวุ่นวายสุดๆ แต่สุดท้ายนั้นกลับล้มเหลวอย่างสิ้นคิดเลย ไม่มีภาพยนตร์ ไม่มีหนัง ไม่มีละครมามืดเรื่องไหนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็หนังใหม่ก็ไม่แข็งแกร่งเท่ากับภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วด้วย Box Office วันชาติปี 2025 นั้น มีรายได้รวม 1.835 พันล้านหยวน ลดลง 13% เมื่อเทียบกับปีก่อน กระแสก่อนเข้าฉายเนี่ยก็บ่งชี้ว่าผู้ชมจำนวนมากกำลังอยู่ในภาวะไม่มั่นใจในการตัดสินใจที่จะไปชมภาพยนตร์ พวกเขาไม่เต็มใจที่จะเชื่อคำบอกเล่าที่หลุดออกมาอีกต่อไปแล้ว การตลาดแบบปากต่อปากนั้นก็ถูกทำลายลงอย่างเป็นทางการเช่นกัน หลังจากการตลาดแบบใช้อารมณ์ ข้อมูลจากสถาบันวิจัยเหมาเหยียน แสดงให้เห็นว่ายกเว้นภาพยนตร์เรื่อง Defending นะคะ by เจิ้งหมิง Proof แล้วก็ Three Kingdom ค่ะ Starry Sky นะคะซีซั่นที่ 1 แล้วเนี่ย สัดส่วนยอดขายล่วงหน้ารายวันของภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ค่อนข้างต่ำทีเดียว ซึ่งก็พิสูจน์ได้ว่าผู้ชมโดยเฉลี่ยนั้น นิยมซื้อตั๋วในวันที่แบบเข้าฉายนะคะ อัตราการขายตั๋วล่วงหน้านะคะของ 3 เรื่องด้านบนที่ได้รับความนิยมที่สุดแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็ต้องขอบคุณฐานแฟนคลับนะคะ อย่างเช่น ฐานแฟนคลับของฐานเจี้ยนซื่อแล้วก็หวังอันวี ซึ่งก็ทำให้ภาพยนตร์นะคะ เหล่านี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์ที่เน้นนะคะ ขายตั๋วให้กับฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยวันหยุดวันชาติปีนี้มีภาพยนตร์มากกว่า 1 เรื่อง ที่มีทีมเกี่ยวกับฐานแฟนคลับเลยนะ และเกือบทุกเรื่องมีนักแสดงหนุ่มชื่อดังมาร่วมแสดง ทั้งนักแสดงสมทบแล้วก็นักแสดงเสริมนะคะ นิยามของนักแสดงหนุ่มเนี้ยก็หมายถึงนักแสดงชายที่เกิดหลังกลางทศวรรษ 1970 ซึ่งครองรายได้สูงสุดใน Box Office ค่ะ รวมถึงนักแสดงที่เกิดในช่วงทศวรรษ 1980 1990 แล้วก็ 2000 ในบรรดานักแสดงเหล่านี้เนี่ยมีนักแสดงหนุ่มจากวงการนะคะอย่างถานเจียนซือแล้วก็หวังอันวีที่ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ค่ะ ติงเฉิงซินจากวงการไอดอลนะคะ Idol Time Youth League ซึ่งปรากฏตัวเป็นครั้งแรกใน Assassination of Novelist ซีซั่นที่ 2 นะคะ โดยก่อนหน้านี้เคยปรากฏตัวในบทบาทรับเชิญมาก่อนค่ะ แล้วก็นักแสดงภาพยนตร์ที่คุ้นเคยอย่างคุณเฉินเฟยวี่ก็อยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีฟั่นเฉิงเฉิง เฉินเฟยวี่เคยร่วมงานกับเฉินไข่เกอบิดาของเขาในภาพยนตร์เรื่อง Volunteer Army ค่ะถึง 3 เรื่องด้วยกันแล้วนะคะ ขณะที่เฉินเฟยอี้เองก็เคยร่วมงานกับฮั่นติงตงพิกเจอร์ค่ะถึง 2 ครั้ง ตั้งแต่ Speeding Life ซีซั่นที่ 2 ไปจนถึง A Wandering Life นะคะ ด้วยเหตุนี้แฟนๆนะคะของนักแสดงรุ่นเยาว์จึงมีความกระตือรือร้นอย่างมากในการช่วยกันโปรโมทแล้วก็ทำการตลาดภาพยนตร์ในช่วงวันหยุดวันชาติของจีนปีนี้ด้วย ก็ทำให้ผู้ชมทั่วไปยากที่จะแยกแยะรีวิวที่เป็นจริงบนโซเชียลมีเดียนะคะ แม้ว่าภาพยนตร์บางเรื่องที่มีนักแสดงรุ่นเยาว์นั้นจะได้รับรีวิวในเชิงบวก แต่ก็เป็นเรื่องยากที่ผู้ชมทั่วไปนั้นจะเชื่อค่ะ หรือแม้แต่การกลับมาทำรายได้อย่างถล่มทลายด้วยนะคะ รายได้ที่ซบเซาของภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยนักแสดงรุ่นเยาว์ในช่วงวันหยุดชาติในปี 2025 ก็เผยเห็นถึงสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจที่นักแสดงรุ่นใหม่ต้องเผชิญ ซึ่งก็แตกต่างจากดารารุ่นก่อนนะคะ อย่างอี้หยางเซียนซี แล้วก็จูอี้หลง ภาพยนตร์ของคนรุ่นนี้มีแนวโน้มที่จะตกอยู่ในกับดักของข้อมูลข่าวสาร การโปรโมท การบอกต่อ และแม้แต่คำวิจารณ์ค่ะ ล้วนมองเห็นได้เฉพาะแฟนๆ ก็ทำให้ผู้ชมทั่วไปไม่รู้ตัว ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็ไม่รู้เท่าทันด้วยการเพิ่มยอดขายล่วงหน้าก็ไม่ใช่จุดจบของนักแสดงรุ่นเยาว์นะ สำหรับมืออาชีพด้านภาพยนตร์นะคะ ประโยชน์ที่จับต้องได้มากที่สุดของนักแสดงรุ่นเยาว์เนี่ยพร้อมกับกำลังซื้อของแฟนๆที่ร่วมชมภาพยนตร์ก็คือการเพิ่มยอดขายล่วงหน้าค่ะ งานนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยสงวนไว้สำหรับผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์ ในปัจจุบันนั้นถูกแบ่งสรรโดยแฟนๆคลับนี่แหละค่ะเป็นหลักเลยนะคะมีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องเล่าให้ผมก็คือบล็อกเกอร์นะคะ มีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องเล่าให้ผมฟังว่า หัวหน้ากลุ่มแฟนคลับบางคนนั้นกำลังมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในการจัดจำหน่ายตั๋วด้วย โดยเจรจาใช้กลยุทธ์การขายล่วงหน้ากับทีมงานนะคะ จัดจำหน่ายโดยตรงเลยนอกจากการกระตุ้นยอดขายล่วงหน้าอย่างมีกลยุทธ์นี้แล้วเนี่ยแฟนๆคลับนะคะยังรับผิดชอบการจัดจำหน่ายในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่อีกด้วยค่ะ แฟนคลับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศต่างก็รวมตัวกันเป็นเครือข่าย แล้วก็จัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยทำให้พวกเขาสามารถจัดสรรกำลังพลนะคะหลายฝ่ายเพื่อจองคิวฉายภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ใกล้เคียงได้ ก่อนวันชาตินั้นหัวข้อพิเศษนะคะของฐานเจียนซื่อบนเหวยป๋อมีเยอะเลยก็เผยเห็นว่าแฟนๆให้ความสนใจกับการนะคะขายล่วงหน้าของเรื่อง Defending เป็นอย่างมาก พร้อมกับกลยุทธ์ที่วางไว้อย่างละเอียดค่ะ ในที่สุดแล้วนะคะ ภาพยนตร์ของคุณฐานเจียนซื่อเรื่อง Defending ทำรายได้ 44.63 ล้านหยวน ซึ่งสูงกว่าภาพยนตร์เรื่องก่อนของฐานเจียนซื่ออย่าง You Are My Lost เป็นอย่างมากเลยนะคะ ผลงานการจำหน่ายล่วงหน้าของภาพยนตร์ของฐานเจียนซือ ยังคงติดอันดับสูงสุดในบรรดาดาราดังค่ะ แซงหน้าคุณจูอี้หลงนะคะ คุณหวังหยวน คุณจางอี้ชิง แล้วก็คุณลู่หานไป แต่ว่าตามหลังเพียงเสี่ยวจ้านนะคะ แล้วก็อี้หยางเซียนเซีย รวมทั้งหวังอี้ป๋อ แล้วก็หวังจุนข่ายเท่านั้น โอ้เข้าใจได้ บทวิจารณ์ก่อนฉายนะคะของ Defending ก็ยอดเยี่ยมเช่นกันทำให้เขาได้รับฉายาว่าตายแล้วยังรอดนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในวงการภาพยนตร์รอบตัวเขาต่างก็มองโลกในแง่ดีค่ะ น่าเสียดายที่สูตรสำเร็จนะคะที่เคยได้ผลดี คือการอาศัยยอดขายล่วงหน้าที่แข็งแกร่ง แล้วก็การบอกต่อแบบปากต่อปากเพื่อสร้างความสำเร็จใน Box Office เนี่ยกลับไร้ประสิทธิภาพในปัจจุบัน แม้ว่าแฟนๆของฐานเจียนซื่อจะทำยอดขายล่วงหน้าได้ 40 ล้านหยวน แล้วก็กลายเป็นแชมป์ยอดขายล่วงหน้าในช่วงวันหยุดวันชาติปี 2025 แต่ว่าผลงาน Box Office หลังจากเข้าฉายกลับให้ความรู้สึกเหมือนเรื่องมากแต่ไร้ค่า จนถึงตอนนี้ภาพยนตร์ทำรายได้ไปแล้ว 200 ล้านหยวนภายใน 10 วัน เห็นได้ว่า Defending ก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะ ในช่วงแรกๆนั้นสมาชิกทั้ง 3 คนของวง TF Boys ก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ และภาพยนตร์ที่พวกเขาแสดงนำต่างก็ใช้กลยุทธ์ค่ะ ยอดขายล่วงหน้าบวกด้วยการบอกต่อเป็นหลักมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอี้หยางเซียนซีที่ทำยอดขายล่วงหน้าได้ถึง 210 ล้านหยวนในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมนักนะคะ เรื่องนี้ถูกรายงานอย่างกว้างขวางว่าเป็นข่าวสังคมที่น่าประหลาดใจ แล้วก็ดึงดูดผู้คนที่สัญจรไปมาจำนวนมาก ให้เข้ามาชมภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ การลดลงของโมเดลนี้ก็เห็นได้ชัดเจนแล้ว ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้เนี่ยตำนานวีรบุรุษองครักษ์นะคะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อ๋อเรื่องนี้คือมังกรหยกของคุณเสี่ยวจ้านนะคะ เรื่องนี้ทำยอดขายล่วงหน้าได้ถึง 357 ล้านหยวน ซึ่งก็ทำลายสถิติยอดขายล่วงหน้าของภาพยนตร์ที่เน้นการดึงดูดผู้ชมค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยกระแสการบอกต่อเชิงรบยังคงสร้างความเสียหายให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ แม้ว่าแฟนๆจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดอิทธิพลของเสี่ยวจ้านในการโปรโมทภาพยนตร์ โดยมุ่งเน้นไปที่การโปรโมทนะคะภาพยนตร์ของจุ้ยหวัง แต่ว่าพวกเขาเองก็ยังคงประสบปัญหาในการดึงดูดผู้คนที่สัญจรไปมานะคะ ซึ่งก็ยังต้องใช้ชื่อของเสี่ยวจ้านอยู่ดีค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงบทบาทของแฟนๆในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ บทบาทที่สำคัญที่สุดของกลุ่มแฟนคลับคือการโปรโมทไม่ใช่การใช้จ่ายก่อนการขายนะ หากอุตสาหกรรมภาพยนตร์มุ่งเน้นนะคะ แต่พลังซื้อของแฟนพันธุ์แท้ โดยเพิกเฉยต่อการมีส่วนร่วมของผู้ชมในวงกว้าง ก็เป็นเหมือนแค่การวนซ้ำวงจรเดิมๆ ของรายการประกวดความสามารถนะคะวาไรตี้ทางโทรทัศน์ ในยุคแรกๆของรายการประกวดความสามารถทางโทรทัศน์ แฟนๆก็จะรณรงค์นะคะอยู่ที่ตามท้องถนน กระตุ้นให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานั้นส่งข้อความไปโหวตให้กับคนที่ตัวเองเชียร์ค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ต่อมาเนี่ยรายการประกวดความสามารถทางวิดีโอ รูปแบบยาวได้นำระบบนะคะตั๋วนม มาใช้ทำให้กลายเป็นเกมจ่ายเพื่อชนะที่มุ่งเป้าไปที่แฟนๆที่มีงบประมาณสูงค่ะ ความไม่สมดุลนะคะทั้งตัวภาพยนตร์แล้วก็นักแสดงหนุ่มยังคงตามหลังอยู่ เมื่อพิจารณาจากเรตติ้งของโต้ป่านแล้วเนี่ย Defending แล้วก็ปี้เจิ้งหมิง Proof นะคะถือเป็นผลงานที่ทำรายได้สูงสุดในช่วงวันหยุดแห่งชาติปี 2025 ค่ะ แต่ว่าเสียงวิจารณ์กลับไม่สามารถผลักดันให้รายได้ Box Office เติบโตขึ้นไปมากกว่านี้ได้ เหตุผลก็คือนะคะบทของภาพยนตร์ เนื้อหาขาดความน่าสนใจ ทีมที่นักแสดงหนุ่มสองคนที่แข่งขันกันในวันหยุดแห่งชาติเลือกมานั้น ก็ไม่โดดเด่นหรืออยู่นอกเหนือประเด็นไปบ้าง แม้ว่าภาพยนตร์จะทำได้ดีนะ แต่ผู้ชมก็คงไม่ดู ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชมยังต้องเสี่ยงกับคุณภาพที่ไม่ดีอีกด้วย Defending ของฐานเจียนซื่อนำเสนอเรื่องราวของคนหูหนวกแล้วก็เป็นใบ้ ซึ่งเป็นแนวภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เฉพาะปีนี้มีภาพยนตร์อย่างน้อย 3 เรื่องที่มีตัวละครเอกเป็นใบ้แล้วก็หูหนวกนะคะ โอ้คนจีนชอบดูนะเพื่อนๆ ผู้ชมก็เริ่มคุ้นเคยกับธีมเกี่ยวกับคนพิการมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ายากที่จะรู้สึกซาบซึ้งกับความรู้สึกซ้ำซากจำเจ ยิ่งไปกว่านั้นนักแสดงรุ่นใหม่มักเลือกภาพยนตร์เกี่ยวกับคนพิการ เพื่อเปลี่ยนบทบาทหรือว่าคว้ารางวัลค่ะ ซึ่งผู้ชมก็ไม่อยากจ่ายเงินเพื่อเป้าหมายที่เน้นประโยชน์ใช้สอยอีกต่อไป จากภาพยนตร์เรื่องนะคะ หลักฐานของปี้เจิ้งหมิงนะคะ ของหวังอันวี่เองก็เล่าเรื่องราว โลกใต้ดินของเหล่าโจรในยุคที่เรียกว่ารถไฟสีเขียวสำหรับผู้ชมรุ่นเยาว์แล้วฉากหลังของเรื่องก็ไม่ได้ห่างไกลจนเกินไป จนดูแปลกใหม่หรือเข้าถึงได้ง่ายเกินไป แต่ว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างสองขั้วสุดขั้วค่ะแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับผู้มีประสบการณ์ในยุคนั้นการกลับไปดูฉบับดั้งเดิมอีกครั้ง ย่อมดีกว่าการเสียเงินเพื่อชมภาพยนตร์นะคะ ดังนั้นแม้ว่าภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องจะได้รับคำวิจารณ์ที่ดี แต่ผู้ชมในช่วงวันหยุดวันชาติก็แทบจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปดู เพราะหนังก็ไม่ได้ดีมากนัก ไม่ใหม่พอ ไม่น่าตื่นเต้นพอแล้วก็ไม่ใช่หนังแนวครอบครัวหรือหนังรักโรแมนติกแบบที่เน้นพิธีกรรม แย่กว่าดูละครสั้นในมือถือเสียอีก เมื่อเทียบกับฐานเจียนซือแล้วฐานแฟนคลับของหวังอันวี่นั้นถือว่าน้อยกว่ามาก ข้อมูลของ Hunting Crime ซีซั่นที่ 2 นะคะ เป็นซีรีส์ของคุณฐานเจียนซือซึ่ง on air ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ได้ถูกนำมารวมไว้ในการจัดอันดับของปี 2025 โดยปัจจุบันอยู่อันดับ1นะคะ ในแง่ของจำนวนตอนที่ on air เฉลี่ยในช่วง peak season ของฐานข้อมูลอินเหอ ซีรีส์เรื่องนี้ช่วยผลักดันธุรกิจนะคะของฐานเจียนซื่ออย่างมาก โดยโฆษณาของเขาพุ่งถึง 21 ชิ้นในปี 2025 นี้เลยค่ะ แม้ว่าหวังอันวี่นั้นจะพิสูจน์ฝีมือการแสดงของเขาในละครย้อนยุคนะคะ เรื่อง Alley People แล้วก็ฉากร้องไห้ที่สะเทือนอารมณ์ของเขานั้นก็สร้างกระแสฮือฮามาก แต่ว่าเขายังขาดผลงานนะคะ ภาพยนตร์ที่โดดเด่นแล้วก็ยังไม่สามารถจะสร้างฐานแฟนคลับหลักได้มากนักสำหรับดารารุ่นที่2นะคะ อย่างฟ่านเฉิงเฉิง แล้วก็เฉินเฟยวี่นั้นอาชีพนักแสดงของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานแฟนคลับเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขายังคงปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกบทบาทอีกด้วย พวกเขาไม่ค่อยนะคะ ไม่สามารถค่อยๆประสบความสำเร็จได้ ด้วยการร่วมงานกับดาราดังค่ะ ฟ่านเฉินเฉินมักจะรับบทตลกในฐานะนักแสดงนำในรายการวาไรตี้มาโดยตลอด แต่บทบาทตลกก็ไม่ได้เหมาะกับเขาในภาพยนตร์นะคะนี้บทบาทของหลี่เสี่ยวไห่นักแข่งรถมือใหม่ใน Speeding Life ซีซั่นที่ 2 สอดคล้องกับบุคลิกของเขามากกว่า อย่างไรก็ตามบทบาทของเฮยโกตาอัจฉริยะที่รอบคอบ ในภาพยนตร์เรื่อง A Wandering Life นะคะ ก็เห็นได้ชัดว่าไม่เหมาะกับเขาเลย ในทางตรงกันข้ามอาเสี่ยวน้องชายของฟู่หัง ที่มักจะน่าอายแล้วก็มีอารมณ์ขันอยู่เสมอกับกายนะคะ เป็น safe zone ที่ปลอดภัยของฟ่านเฉินเฉินค่ะเฉินเฟยวี่นั้นมีข้อดีก็คือมักจะได้รับบทภาพยนตร์นะคะที่ดีมากกว่าฟ่านเฉินเฉินนั่นเอง เพราะเขานั้นให้พ่อของเขากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตัวเองไงไตรภาคนะคะของกองทัพอาสานำเสนอผลงานเด่นของเฉินเฟยวี่มากมายนะคะ แล้วก็แม้ความนิยมจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแต่ก็ช่วยยกระดับชื่อเสียงของเฉินเฟยวี่อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะสำหรับอี้หยางเซียนเซียนนั้นนะคะ ก็ยังคงขายได้อีกต่อไป แล้วก็แน่นอนว่าเขาเคยเล่นเป็นคนพิการมาแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาได้รับคำชมว่าเป็นผู้ที่แบบเก่งในเรื่องการถ่ายทอดทักษะการแสดงนั่นเอง แล้วก็ทำรายได้เยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงปลายปีที่แล้วก็คือ 760 ล้านหยวนนะคะ เรื่อง Little Me ค่ะ อี้หยางเซียนซีกลายเป็นผู้สร้าง Box Office ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในทันทีเลยเมื่อปีที่แล้วนะคะ เริ่มจากปีที่แล้ว ลองมาจากคุณจูอี้หลง แล้วก็คุณหวังอี้ปอค่ะ ต่างก็เป็นที่คาดหวังอย่างมากนะคะ แต่ว่าคนหนึ่งกลับล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนอีกคนหนึ่งก็ตกงานไม่ได้มีซีรีส์ใหม่มานานแล้วไม่มั้ง คุณหวังอี้ปอเขาไปทำอย่างอื่นไงก็เลยไม่ได้มี ไม่ได้มีแบบภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ถ่ายทำนะคะ เขาไปอยู่ต่างประเทศโน่นอ่ะต่อมาค่ะ เขาบอกว่าหลังจากที่คุณจูอี้หลงแสดงภาพยนตร์เรื่อง Waterloo ที่ทำรายได้ถล่มทลายใน Box Office เมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ เขาก็ประสบความล้มเหลวอีกครั้งจากภาพยนตร์เรื่อง Eastern Island ค่ะ ในฤดูร้อนของปี 2025 เช่นเดียวกัน ก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความสามารถนะคะในการทำรายได้ถล่มทลายของเขาอ้าวทำไมมันถึงไม่สม่ำเสมอก็ว่าไปนะคะ อัปเดตข่าวของคุณหวังอี้ป๋อนิดหนึ่งเนาะจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะมีผลงานภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งผู้กำกับเฉิงเอ๋อได้ให้สัญญากับเขาไว้นะคะ ว่าคุณหวังอี้ป๋อจะมาเป็นพระเอกในเรื่อง The Mermaid แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดกล้องยังไม่ได้มีการพูดถึงความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ต้องรอดูเนาะ จบบทความเนื้อข่าวด้วยคำว่าผู้ชมนะคะ ก็มีน้ำใจแล้วก็อดทนตราบใดที่แบบคุณมีกล้ามเนื้อแล้วก็มีพลังหมัดเนี่ย พวกเขาก็จะเต็มใจเชื่อว่าคุณนั้นทำงานหนักนะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำอะไรที่มีคุณค่าก็ตามตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะทุ่มเทความสามารถเพื่อเราเราก็จะดูผลงานของคุณยังไง <laughs> เอาละค่ะนี่ก็จบบทความนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยสองเรื่องในปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงตุลาคม ภาพยนตร์นะคะที่ทำรายได้ได้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้ถึงไม่ถึงพันล้านหยวน แต่อยู่ในระดับแบบร้อยนะ100 ล้านหยวน ก็มีเรื่องของคุณถานเจียนซื่อนะคะ เล่นเป็นคนหูหนวก เป็นใบ้นะคะ แล้วก็มีภาพยนตร์ของคุณหวังอันวี่นั่นเองค่ะเอาละค่ะ ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เนาะสำหรับภาพยนตร์จากเมืองจีนนะคะส่วนใหญ่หวานจะชอบดูภาพยนตร์จีนที่เป็นแนวแบบย้อนยุคมากกว่า ก็ไปดำๆดูเพื่อนๆค่ะ ใช้คำว่าดำๆดู เพราะว่าก็ไปดูเว็บที่มันก็เทาๆอ่ะเนาะไม่มีไง มันไม่มีแพลตฟอร์มอะไรที่มันจะดูได้อย่างถูกต้องลิขสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องด่าหวาน เพื่อนๆลองมาอยู่แถบยุโรปสิเพื่อนๆจะรู้ว่า <laughs> บางทีเราไม่สามารถจะหาอะไรที่ถูกลิขสิทธิ์จากทางเอเชียดูได้นะ มีน้อยมากเลยนะคะ ยกเว้นถ้าเขาไปลงแบบ Netflix บ้าง Disney บ้างอะไรบ้าง พวกเราก็จะได้ดูแบบสบายใจเอาละค่ะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ